สวัสดีครับกลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้าประจำวันจันทร์ ที่ 27 พฤศจิกายน 2566 สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็งหรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจรและมีเกมให้เล่นแบบครบครันปลอดภัยได้มาตรฐานสากลเชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้นะครับคัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่เป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเป็นการพบกันระหว่างโบโลญญากับโตริโน เจ้าถิ่นโบโลญญาพวกเขามีเกมเหย้าที่แข็งแกร่ง 5 นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครชนะ 4 เสมอ 1 ถือว่าเล่นในบ้านได้ดุดันจริงๆเกมวันนี้เตรียมเปิดรังรอรับการมาเยือนของโตริโน ที่ผลงานนอกบ้าน 5 เกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดฟอร์ม ยังขาดความสม่ำเสมอเรท ราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะโบโลญญามีเกมเหย้าที่ดีพอเล่นในบ้านก็เพิ่มความมั่นใจให้กับพวกเขาเป็นอย่างมากเกมนี้น่าจะไล่เบียดเอาชนะทีมเยือนได้ไม่ยาก ฉะนั้นอยู่ฝั่งต่อมีโอกาสให้รับทรัพย์มากกว่าครับ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับวิเคราะห์ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ